มาแล้วครับได้ยินเสียงไหมครับพี่น้อง มาแล้วครับ เสียงตีเสียงโต้งนะ ตะวันพ้นเหลี่ยมเขามาแล้วนะ <laughs> ตรงนี้วิวมันเปิดดิพี่
ใช่
มองเห็นชัดเลย
นี่ดอยหนอก
ดอยหนอกเนาะ
เนี่ยทางที่เราจะลงพรุ่งนี้
ครับผม
เนี่ยตรงร่องตรงนี้นะ
ล่องนี้นะคือปางวัว
ร่องเนี้ย จะมีทางเดียวเราเจอทางแยก
สวยงาม
ตรงนี้เดี๋ยว
ครับผม
มีดอยหนอกนู่นพีระมิด
ฮะ
พีระมิด รู้จักไหมครับตีน้อย
เนี่ยครับรู้จักแล้วครับ
นี่มากับพี่สิงห์คำนี่
เมื่อก่อนนี่มันเขาเรียกว่า ดอยหนอกงัว
อืมครับ
เมื่อก่อนวัวขึ้นมากินหญ้าข้างบน
อ๋อ หัวขึ้นสูงกว่าเราอีกแม่
ขึ้นไปกินหญ้าบนยอดนะ
เออ
ในดอยสามพี่น้องนี่ก็ สามพี่น้องทำไร่ฝิ่น
โอ้สามพี่น้องทำไร่ฝิ่น
ถามพี่น้องทำไรฟิน
ตายตรงนี้ทั้งสามคนเลย
ไม่ถามจริงพี่
อ่าฮะ
ไอ้ตายหนาวเลยเสพยา
อืม
อ่าแล้วอีกคนหนึ่ง
อืม
อีกคนตายแก่
ตายแก่อ๋อ
โอเค
อะไรเรียกดอย
เรื่องจริงป่ะครับเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องดอยสามพี่น้องเมื่อก่อนนี่แถวนี้เป็นไร่ฝิ่นหมดสองข้างทาง
จริงๆเรื่องจริงครับพวกนี้เรื่อง
อ่าฮะ
ถ่ายรูปบางทีเจอสาววิ่งโต
อ๋อ
แต่อาหารต้องเอามาม่า
อ่าฮะ
ครับ
กาด
อ่า
แดง
ครับ
มะละแมวพวกนี้
อ่า
ยอดปิ่นก็ มันหอม
โอ้
เอ้ยยศสิงห์ผัดน้ำมันหอได้ด้วยเหรอพี่สิงห์
สุดยอดยอดอ่อนๆนะ
จริงอ่ะ
แก้ไม่ได้เมา
โอ้
ทั้งวันสองวันเลย
ครับ ตรงอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังครับใช่ดอกเทียนนกแก้วอยู่
อ๋อเจอแล้วเหรอผมยังไม่เห็นเลย
อ้าว
โอ้พี่ชี้ให้ดูหลายดอก
เหรอ
ผมเพิ่งจะเห็นว่าอ๋อที่เขาเรียกเทียนนกแก้วผมมันเป็นนกแก้วนี่เอง
เป็นนกแก้ว
เดี๋ยวมัน เลยนี่ไปอาจจะมีอยู่
ครับผม
น่าจะมีดอกของดอก
ดอกสองดอก
ปีนี้มันไม่เยอะนะพี่เนาะ
มันจริงมันเยอะ
รอละ
แต่พี่ก็บอกมันร่วงมาหมดแล้ว
มันขึ้นต้น
ล่วงหมดแล้ว
ขึ้นเดือนพฤศจิกาอย่างวันที่1ขึ้นมา
โอ้
แต่ไม่มาก็ดีแล้ววันที่1ไปถึงวันที่7ฝนตก
โอ้
มันหยุดวันที่6
อ่าฮะ
ก็ผมขึ้นที่1อ่ะ
ครับ
ไปลงวันที่13อ่ะ
โอ้สุดยอด
ลงไม่ได้
ไปวันหนึ่งไปอาบน้ำ
ครับ
ขึ้นมา14ขึ้นมา
ครับ
ยาวเลย นี่ก็ลงไปบ้านใน2 วัน แค่นี้ สมัยก่อนนี่มันมีไอ้พวกม้าจีนห่อ
ครับผม
จ้างบนเขา
อืม
ส่งไปส่งที่ไอ้ตรงซีเว่นก็จะถึงที่
โอกาสฟ้ามันจะใสๆนี่ยากนะพี่สิงห์
นะ